แรกนะครับ รู้สึกจะหายากนะครับรุ่นนี้นะครับ ส่วนภาพด้านหลังครับ เป็นเนื้อเก่ามากเลยครับ รุ่น ดูจากเนื้อนะครับเป็น เหมือน วัดระฆังรุ่นแรกเลยครับ ถ้าใครมีบุญนะครับอยากได้ไปครอบครองนะครับ ให้เช่านะครับอยู่ที่8 ล้านบาทนะครับ รายได้นะครับ ก็จะมีการจัดสรรบางส่วนนะครับ ไปสร้างพระปฐมเจดีย์นะครับ ในวัด บางที่นะครับ และการช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ8 ล้านบาทนะครับ สนใจติดต่อนะครับ065นะครับ8830939ขอบคุณครับ